สวัสดีค่ะ ดิฉันนางผกายวรรณ ศรีนครินทร์ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ แผนกวิชาการตลาด วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร รายวิชาที่ทำการสอน คือรายวิชาการขายออนไลน์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สาม แผนกวิชาการตลาด สภาพปัญหาและที่มาของการจัดการเรียนการสอน เรื่องการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นตลาดเป้าหมาย พบว่านักเรียนยังไม่ทราบตลาดเป้าหมายที่จะเสนอขายสินค้าและบริการว่าเป็นกลุ่มใด มีพฤติกรรมแบบใดที่ต้องการสินค้าและบริการที่สามารถแก้ไขปัญหา สามารถอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ซื้ออย่างไร มีการปฏิบัติตอบต่อการซื้อความชอบของผู้ซื้อ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไป รวมทั้งรูปแบบของสินค้า คุณสมบัติ ขนาด สี ลวดลาย ตราสินค้า วิธีการซื้อ ตลอดจนกระบวนการในการตัดสินใจซื้อก็แตกต่างกันไปด้วย จึงทำให้นักเรียนกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายไม่ชัดเจน นำเสนอขายสินค้าและบริการไม่ตรงตามกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ต้องการที่จะใช้สินค้านั้นโดยตรง จึงได้มีการออกแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอน ในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นตลาดเป้าหมาย ด้วยการคิดวิเคราะห์เสริมความรู้ความเข้าใจแก่นักเรียน ในเรื่องของการวิเคราะห์ผู้บริโภคที่เป็นตลาดเป้าหมาย โดยการใช้สื่อ PowerPoint แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน เพื่อเป็นการเปรียบเทียบการพัฒนาด้านความรู้ความเข้าใจในเรื่องของตลาดเป้าหมาย ว่ามีการพัฒนาที่เป็นในทางที่ดีขึ้นอย่างไร มีการใช้สื่อ YouTube ในการที่จะวิเคราะห์สื่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการพฤติเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคในการบริโภคสินค้าและบริการ มีการใช้ใบงานนะคะใช้ในการคิดวิเคราะห์นะคะ มีความคิดเชื่อมโยง มีความคิดสร้างสรรค์ มีการสื่อสาร มีการนำเสนอนะคะ ของนักเรียนนักศึกษาร่วมกันภายในชั้นเรียน โดยการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้จะเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีการแสดงความคิดเห็น แก้ไขปัญหา ร่วมกัน มีความคิดรวบยอดนะร่วมกันในชั้นเรียน จงส่งผลให้นะคะได้มีข้อมูลย้อนกลับนะแล้วก็ทำให้นักเรียนนะคะสามารถที่จะนำเรื่องของการวิเคราะห์ผู้ผู้บริโภคที่เป็นตลาดเป้าหมาย สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ควบคู่ไปกับวิชาอื่นๆได้ การจัดการเรียนการสอนนะคะในเรื่องของการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นตลาดเป้าหมาย ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถที่จะนำไปปรับประยุกต์นะคะในการที่จะสามารถที่จะออกแบบนะคะในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์นะคะตามที่ได้มีการใช้แพลตฟอร์มนะคะหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ในการที่จะเชื่อมโยงนะคะส่งข้อมูลข่าวสารนะคะในตัวสินค้าหรือบริการนะคะไปยังกลุ่มผู้ซื้อนะคะที่มีความชัดเจนนะคะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ส่งผลให้ต่อส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงนะคะแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งเป็นการสร้างกลยุทธ์นะคะทางด้านการตลาดเพื่อความได้เปรียบนะคะของคู่แข่งขันนะคะด้วยในการแข่งขันด้วย โดยการพิจารณาพฤติกรรมของกลุ่มตลาดเป้าหมายนะคะโดยการใช้คำถามเพื่อการหาคำตอบเกี่ยวกับผู้บริโภคนะคะให้เกิดความชัดเจนนะในกลุ่มตลาดเป้าหมายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะโดยผ่านเว็บไซต์นะคะการขายของออนไลน์ที่นักเรียนนักศึกษามีความถนัดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขายผ่าน Facebook Instagram นะคะซึ่งมีการในในปัจจุบันนะคะการขายออนไลน์ก็สามารถได้เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็เป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึงนะคะได้ทุกที่ทุกเวลานะคะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยค่ะขอขอบคุณค่ะ